ทำอะไรมา เอาซอสมะเขือเทศไปละเลงหัวทำไม
Hold it. Hold it.
ใครจะไปโห
Hold it.
จะให้อุ้มเหรอ ปะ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 อาบน้ำลูกอาบน้ำปะ
Hold it.
no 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 no
Hold it. Hold it. Hold it.
ไหนเนี่ยแม่ดูสิ
Hold it.
โอ้ซอสมะเขือเทศไปละเลงหัวค่ะเหรอลูกเหรอ ป้อนด้วยไหม ป้อนไทเกอร์ด้วยไหม บางทีก็เอานมเทค่ะ ป้อน ป้อน ป้อนไทเกอร์ เอาคุกกี้ยัดปาก ป้าอาบน้ำสระผม แล้วเอาไปละเลงหัวทำไมล่ะนะลูก
Bed.
Oh, you make a bed. Okay, okay.
Make a bed.
Okay, make a bed. อ๋อจับตุ๊กตานอน อ้าว
Where is it? Where is the bunny?
Where's the bunny?
Peekaboo!
Oh, peekaboo. แม่ก็มัวแต่นั่งทำงานอยู่ เอ๊ะทำไมน้องเดินมาหาทำไมหัวเป็นสภาพนี้มองดีๆ เอ้า ketchup ซอสมะเขือเทศค่ะท่านผู้ชมแม่พาน้องอาบน้ำกันลูกพาน้องสระผมกัน <laughs> เบรกเหรอลูกอ๋อพักเที่ยงแล้วเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวแม่ทำอาหารเที่ยงให้ลูกแป๊บนึงเฮ้ยจะตกแล้วอ้าว Fall.
Okay, done. Okay, done.
สนุกไหมครับ
Okay, done.
สนุกไหมครับ
Okay, cut.
โอเคครับว่าท่านสนุกไหมครับ
Cup.
ครับ สนุกไหมครับ
Ready. Cup.
ให้
Cup.
ขอบคุณครับ
Cup. Cup.
I love you ครับ
Cup.
ผมรักคุณครับ
Cup.
ผมรักแม่ครับ Why?
No four.
Here's you.
ท่านผู้ชมค่ะคุณแม่เข้าใจว่าแตงกวาคุณแม่น่าจะหมดแล้วเนาะแต่ว่าอ้าว รดน้ำทุกวันก็เห็นเขาก็ยังออกมาเรื่อยๆนะคะข้างในนั้นเนาะลูกหนึ่ง เนี่ยค่ะเขาก็ยังมีแตกมาอีกเยอะเลยเหมือนกันนะคะเนี่ย เหมือนล็อตใหม่หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้คือเริ่มมีเพลี้ยมีแมลงเยอะค่ะเนี่ยแต่ก็ยังมีลูกให้ได้เก็บอยู่เรื่อยๆนะคะนี่คือเก็บทุกวัน วันละ 3-4 ลูก 5-6 ลูกบางวันก็เป็น10 ลูกเหมือนกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะตัดแล้วค่ะลูกนี้อ้วน เนี่ยค่ะ ครับลูกออกมาเลยลูก มามี่มามี่ <laughs> เนี่ยค่ะ โอ้ตายแล้วเดี๋ยวตอนเย็นนี้ต้องฉีดค่ะ นี่ต้องหมักพริกป่นมาฉีดละ จะได้ยังเก็บได้อีกสัก 3-4 ล็อตเนาะ เพราะว่ายังดกอยู่เลยค่ะ <laughs> แตงกวากินนาน ตรงนี้เวิร์กนี้นี่มีใบมีปัญหาเยอะเลยค่ะ นะคะก็ยังมีลูกมาอยู่เรื่อยๆนี่ค่ะ ลูกนี้ก็ครับลูก ลูกนี้ต้องตัดวันนี้ละ เนี่ยเห็นเขาขาวๆอย่างเงี้ยบีบไปยังแข็งโป๊กอยู่เลยค่ะข้างในยังกรอบแน่นอยู่เลยค่ะ โอ้ตรงนี้ก็ยังสวยอยู่เลยค่ะเห็นไหมคะ ตืด สองลูกนั้น เวิร์กนี้ก็ 3-4 ลูก ข้างบนนู้นอีก เย้ ฮะอะไรนะลูก
Water coming down! Water coming down!
Yeah, water coming down.
Water coming down!
<laughs>
It's cute! Oh, wow!
โอ้ย no no อันนี้เดี๋ยวแม่จะเอาไปรดหน้าบ้านครับ นะ แม่จะให้ดูว่าตอนนี้นะคะแตงเขาก็ออกอีกเยอะเลยค่ะ ทั้งแตงโม แล้วก็ ทั้งเมลอน <laughs> ลูกนี้เขาจะออกมาเป็นเหลี่ยมๆนะคะ <laughs> เนี่ยลูกนี้ก็ใหญ่คุณแม่ไม่แน่ใจว่าจะได้ตัดตอนไหน เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึง ชื่นใจเมลอนค่ะ1 2 3 4แปลงนี้ ตอนแรกแปลงนี้ดกนะคะตอนนี้แปลงที่2เริ่มดกตามจะเยอะกว่าแล้วด้วยค่ะ5 6 7 8ข้างบนนู้นนะคะ แล้วก็9 10 11 12 ข้างบนนี้อีกลูกหนึ่ง13ตรงนี้อีก14ฝั่งตรงนู้นอีก15 <laughs> แล้วก็ข้าวโพดกันนะผู้ชมข้าวโพดก็ ต้นหนึ่งเขาก็จะแตกฝักนี้เนาะ1แล้วก็มาอันนี้2แล้วต้นนี้ก็มี ฝักหนึ่งตรงนี้ เนี่ยค่ะฝักหนึ่ง แล้วก็ทำท่าจะแตกตรงข้างๆนี่เลยค่ะกำลังงอกออกมาแล้ว อีกฝักหนึ่งตรงนี้ ตอนนี้คุณแม่ก็ว่าเหมือนเขาจะงอกตรงนี้อีกหรือเปล่า คือฝักหนึ่งเขาได้3ดอก3ดอกเลยเนาะ3ฝักอะไรนะ <laughs> ต้นหนึ่งเขาจะได้3ฝักเลยอะค่ะ แล้วพอ กอหนึ่งมี3ต้นก็ได้9ฝักเลย เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ได้1ฝัก มาตรงนี้อีก2ฝักตรงนี้อีก3ฝักอย่างเงี้ยค่ะ เขาสลับกันออกเลยอะค่ะ เนี่ย1 2แล้วก็ข้างล่างนั้นทำท่าเหมือนจะปิ่มๆออกมาอีก แล้วดูต้นนี้ <laughs> ต้นนี้เตี้ยค่ะขึ้นมานิดนึงก็เป็นฝักแล้วดูสิ <laughs> เขาท่าดีเนาะต้นนี้ตอนแรกนึกว่าไม่รอดนะคะเพราะว่าต้นเล็กที่สุดเลยเล็กมากแล้วก็คนอื่นเขาโตไปถึงไหนแล้วต้นนี้เพิ่งจะขึ้นมาคืบเดียว <laughs> ก็โอเคตามกันมาปรากฏว่ามีฝักพร้อมคนอื่นเขาเลยค่ะ เล็กกว่าเขาแต่เล็กพริกขี้หนูถ้าเห็นเขาเป็นจะงอยจะงอยที่เป็นขนๆอย่างนี้เราก็ชื่นใจแล้วเนาะ ทีนี้ต่อไปก็ลุ้นว่าฟันหล่อหรือเปล่า <laughs> ว่าฝักจะสวยเต็มไหมเม็ดเต็มไหมอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็1อันนั้นอีก2เดี๋ยวใบเยอะไปต้อง เล็มใบบ้างเนาะ3 4 5 6อันนั้น7อันนั้น8อันนั้น9เห็นไหมคะ10 11ลูกนู้น12อันนี้นับแค่ลูกที่ใหญ่เกินกำปั้นแล้วนะคะ13 14 15 16 17 18 19 20ห้อยตรงนั้นอันนึง20ใช่ไหม นี่นับไหมเนี่ยยังน้อยอยู่ <laughs> อันนู้นอีกห้อยมา21ลูกนั้นอีก22โอ้โห คุณแม่ก็เก็บต้นละ2ลูกอะค่ะ บางอันก็แอบมี3ลูกก็ ยังไม่ได้ตัดเขาออกก็ปล่อยเขาอะค่ะ เพราะเขาก็ดูสมบูรณ์นะคะท่านผู้ชม เนาะเราปลูกไว้กินเองไม่ได้เข้าประกวดอาจจะไม่ต้องแบบให้ลูกใหญ่หรือว่าหวานขนาดไหนก็ โอ้โหชื่นใจ <laughs> มันเป็นความรู้สึกที่มันมีความสุขเหลือเกินเลยอะค่ะ อันนี้ค่ะแตงโม ตรงนู้นก็ลูกหนึ่งใหญ่ๆเห็นไหมคะอึ๊บ นู้นระหว่างกระถาง แล้วก็ลูกนี้ แล้วก็ลูกนี้กำลังตามมา บักแตงโมน้อย แปลงนี้ลูกดกน้อยกว่าแปลงนู้นนะคะ แล้วเขาก็มีเหี่ยวไปบ้างค่ะ ไม่รู้ว่าคุณแม่ย้าย หรือว่าเขาอาจจะไม่สมบูรณ์เอง พอเขาโตมาได้สักใหญ่กว่ากำปั้นอย่างเงี้ย เขาก็เหี่ยว ก็ต้องตัดออกค่ะ อย่างเงี้ยยังพอน่าจะยังพอมีลุ้นอยู่ ยังแข็งอยู่ ไม่นิ่ม เนี่ยค่ะ น่ากิน <laughs> แม่ชอบแตงโมค่ะ ชื่นใจนะท่านผู้ชมเนาะ ไปทางไหนก็เจอแต่ <laughs> ลูกเขาอะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าดกหรือเปล่า แต่คุณแม่เรียกว่า ชื่นใจอะ นี่ค่ะ ลูกเล็กลูกน้อยกำลังตามมาตามมา นี่ก็ห้อยอยู่ ลูกนี้เริ่มมีน้ำหนักแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะมาผูกเชือกให้เขา ห้อยให้เขาหน่อย ตอนเย็นแล้วกัน เนี่ยค่ะ เขาเริ่มเหลืองแล้ว คุณแม่ว่าลูกนี้น่าจะใกล้ได้ตัดแล้ว จะได้ดูเนื้อข้างในว่าเนื้อเป็นยังไง
Big, big door.
Yeah, big door. ไม่เอา ไม่โยนก้อนหินข้ามไปบ้านเขาลูก
Big, big tree.
Yeah, big big tree. ว่าเนี่ยอร่อยไหม
This one. Big, big cucumber.
Yeah, show mommy.
Big,
Yeah, easy นะ easy นะ อย่าให้สีเขียวตกนะ
big.
โอ้โหหักแม่งทั้งกิ่งเลย <laughs> No, that's bad boy.
Angry.
Angry. แม่ต้องเป็นคน angry ลูกไม่ใช่หนู
Pirate.